สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะพามาสมัครนะคะเพื่อที่จะเป็นนักเขียนของเว็บไซต์ ปินโตนะคะ Pinto Book ตัวนี้นะคะซึ่งมาแทน Ookbee นะคะก็เริ่มต้นด้วยที่การเข้ามาที่ Google นะคะแล้วก็พิมพ์คำว่าปินโตค่ะนะคะแบบนี้นะคะแล้วก็จะเจอนะคะ Pinto Book นะคะ pintobooks.com ตัวนี้นะคะแล้วก็ กดเข้าไปนะคะ แบบนี้เลยนะคะซึ่ง <coughs> พอเรามาถึงหน้าจอของเว็บไซต์ปินโตนะคะอันนี้ กากบาทออกไปได้เลยนะคะตรงนี้อันนี้เป็น ในส่วนของเว็บไซต์เขาทำโปรโมท คลิกทิ้งไปนะคะให้เขามาอยู่หน้าจอ แบบนี้นะคะให้เขามาอยู่หน้าจอแบบนี้เดี๋ยวเอาของจินไปก่อนแบบนี้ให้เห็น สมาชิกเข้าสู่ระบบ นะคะซึ่งตรงนี้นะคะเราสามารถกดสมัครสมาชิกก่อนเพื่อที่ก่อนที่จะเข้าไปสู่ระบบแล้วค่อยไปสมัครการเป็นนักเขียนนะคะอ่ะโอเค กดสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะคะก็ใช้อีเมลค่ะ นะคะ ชื่อผู้ใช้ค่ะชื่อผู้ใช้ก็คืออาจจะตั้งเป็นอย่างเช่น ของจินก็จะเป็น I am Jin แบบนี้เป็นต้นนะคะเห็นไหมชื่อผู้ใช้สามารถสร้างได้ครั้งเดียวและไม่สามารถแก้ไขได้ภายหลังคือชื่อที่เราจะให้โชว์นะคะ แล้วก็รหัสผ่านนะคะการตั้งรหัสผ่านก็จะมีรหัสผ่านต้องมีอย่างน้อย8ตัวขึ้นไป นะคะรหัสผ่านต้องมีตัวอักษรและตัวเลขนะคะก็ตั้งไป นะพอตั้งเสร็จปุ๊บเราอยากเห็นว่าเราตั้งอะไรไว้เรากดรูปตาตรงนี้นะคะเขาจะขึ้นโชว์สมมติว่าเรากดสมมติจินกดมันจะเป็นจุดๆแบบนี้ใช่ไหมคะเนี่ยเราอยากรู้ว่าเรากดอะไรไปบ้างเผื่อจะได้ไม่ลืมอย่างเงี้ยค่ะเราก็มากดลงรูปตาเราจะเห็นเลยนะคะเราก็จดไว้นะโอเคแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเวลาที่สมัครไปแล้วถ้าลืมรหัสผ่านก็กดลืมรหัสผ่านแล้วเข้าทำงานใหม่ได้เลยนะคะอันนี้คือการสมัครสมาชิกนะจินไม่สมัครให้ดูนะคะเพราะว่าจินมีในส่วนของบัญชีที่สมัครแล้วแค่นี้ค่ะพอเราใส่ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยก็กดสมัครสมาชิกได้เลยนะคะพอกดสมัครสมาชิกเสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็ไปเข้าหลังบ้านค่ะเพื่อที่เข้าระบบไม่ใช่หลังบ้านเข้าระบบตรงนี้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวจินจะพาไปเข้าระบบนะคะอีกทีหนึ่ง นะคะอันนี้เดี๋ยวเอาออกไปก่อนนะ อันนี้โอเคมาหน้านี้เหมือนเดิม เราก็เมื่อกี้สมัครแล้วเนาะก็จะได้รหัสผ่านได้อีเมลอะไรสำหรับการเข้าระบบ นะคะสำหรับที่จะไปสมัครเป็นนักเขียนนะคะเข้าสู่ระบบกดตรงนี้ นะเราก็ใส่ไปเลยนะคะอีเมล รหัสผ่าน นะคะถ้าลืมรหัสผ่านกดตรงนี้อย่างที่จินบอกว่าไม่ต้องกังวล หรือนะคะถ้าเรา จะเข้าผ่าน Facebook เราล็อกอินผ่าน Facebook นะคะหรือ ID ของ Apple ก็ได้แต่จินจะล็อกผ่านเข้าสู่ระบบด้วย QR code ใน แอปพลิเคชันของปินโตในมือถือนะคะก็ เราก็ไปที่แอปของเรานะคะ แอปปิ่นโตของเรานะ เดี๋ยวนะจินไปที่แอปปิ่นโตจินก่อน แอปปิ่นโต นะคะ แล้วก็กดสแกน QR code ตรงนี้ขึ้นมาแบบนี้ เห็นไหมคะ จินก็จะใช้ในส่วนของ สแกน QR code ของจินเพื่อที่จะเข้า ระบบนะคะเขาจะอยู่ตรงโปรไฟล์นะคะ สแกนปุ๊บ นี่ นะคะ ก็เข้าสู่ระบบ นะกดผ่านในมือถือนะคะ ก็จะเข้าสู่ระบบนี่เข้ามาแล้ว นะคะอันนี้คือเข้ามาแล้ว เข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะ พอเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมองหาอะไรถ้าเราจะสมัครสมาชิกนะคะ ก่อนอื่นเนาะ จินอยากให้ทุกคนเลื่อนลงมาค่ะ เขาจะมีในส่วนของเลื่อนลงมาท้ายๆเลย นะคะ เราอยากรู้อะไรเกี่ยวกับปิ่นโตนะคะ สามารถที่จะศึกษาข้อมูล นะเกี่ยวกับของปิ่นโตได้เลยนะคะ นี่ นะคะ อยู่ในตรงนี้หมดเลย มีปิ่นโตมีปิ่นโต Affiliate ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ขั้นตอนการสมัครเป็นนักเขียนเห็นไหมคะ สามารถคลิกเข้าไปดูได้เลยค่ะ ฟึ้มนี่ นะคะ การเป็นนักเขียนการลงทะเบียนนักเขียนเขาบอกว่า ขั้นตอนนะคะก็คือ ลงทะเบียนเป็นนักเขียนก่อน โดยการลงทะเบียนเป็นนักเขียนเนี่ยไปอ่านดูรายละเอียดอีกทีนึงนะคะ เวลาที่ลงทะเบียนเป็นนักเขียนเสร็จแล้วเราเข้าสู่ระบบนะให้เราไปที่หน้า นะคะหน้านักเขียนแล้วเข้าไปที่ยอดขายและการโอนนะเข้าไปที่ ยอดการขายและการโอน แล้วเลือกแถบคำว่าข้อมูลบัญชีธนาคาร แล้วก็กดลงทะเบียนนักเขียน นะคะ โอเคไหม3 step ซึ่งการลงทะเบียนนักเขียนเนี่ยนะคะ สิ่งที่จะต้องเตรียมนะคะ อย่าลืมข้อมูลบัญชีธนาคารด้วย นะคะ ข้อมูลบัญชีธนาคารด้วย แล้วก็นะคะ สำเนาบัตรประชาชนด้วยนะคะสำเนาบัตรประชาชน นะเป็นรูปถ่ายเตรียมเอาไว้ แล้วก็ข้อมูลบัญชีธนาคารนะคะ ซึ่งเวลาที่เราใส่ ข้อมูลเราก็กรอกตามแบบฟอร์มของเว็บไซต์เลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็รอทีมงานใช้เวลาตรวจ 3-5 วันทำการนึกออกไหมคะ 3-5 วันทำการ พอ 3-5 วันทำการแล้วอนุมัตินะคะ เราถึงจะสามารถนะคะที่จะลงขาย e-books ของเราได้ ซึ่งเดี๋ยวจินจะทำคลิป อีกคลิปหนึ่งให้ดูสำหรับการลงขายนะซึ่งการลงขาย e-books นะคะใน ส่วนของปิ่นโตเห็นไหมคะเขาก็จะมีบอกขั้นตอนการเผยแพร่เหมือนกัน ก็คือเข้ามาที่หน้านักเขียนกดสร้าง ebook อะไรอย่างเงี้ยค่ะเห็นไหมคะ โดยเราสามารถที่จะอัปโหลดไฟล์ ebook ทดลองตามประเภท คือเราสามารถที่จะใส่นะคะ ในส่วนของเตรียมในส่วนของ PDF นะคะ เอาไว้เนาะอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวมาทำให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะ คลิปนี้เดี๋ยวเราไปลงทะเบียนนักเขียนกัน ซึ่งพอเราเข้ามาเราจะเจอหน้าแบบนี้นะคะ เจอหน้าแบบนี้นะ นี่นะ นี่คือเข้ามาแล้วมีรูปแล้วนะคะ แล้วก็คลิกเข้าไปเลยนะคะ แล้วไปที่ไหนคะ ไปที่หน้านักเขียนตรงนี้นะคะ ไปที่หน้านักเขียนตรงนี้ ตึ้ม พอไปที่หน้านักเขียนเสร็จปุ๊บนะคะ เขาบอกว่าไปไหนต่อนะคะ มองไปที่ยอดขายและการโอนนะคะ คลิกเข้าไปเลย แล้วมองไปที่ข้อมูลบัญชีธนาคารนะคะ คลิกเข้าไปเลยนะคะ ซึ่งของจินเนี่ยนะคะ สมัครไปแล้วไงคะ มันก็เลยมีบัญชีธนาคารอยู่ตรงนี้นะคะ สมัครไปเรียบร้อยแล้ว ฉะนั้นพอพี่ๆน้องๆที่ยังไม่สมัครนะคะ สมัครปุ๊บนะคะ กดมาตรงนี้ปุ๊บเขาจะมีคำว่าลงทะเบียนนักเขียนอยู่ตรงนี้แหละค่ะนะคะ ให้เรากรอกลงทะเบียนนักเขียนนะ ตามขั้นตอนของเขาเลยนะคะเขาจะค่อยๆบอกเนาะแต่ของจินมันไม่มีให้ดูแล้วนะคะ เพราะสมัครไปแล้วนะคะ โอเคนะสำหรับคลิปนี้